ม่วนใจรวดพี่น้องพักเลย ผักกาดหินพี่น้อง เวลากินเข้าไปมันสิ เด้าลิ้นเฮาเงียบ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 อยู่พี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำน้อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ไก่ใต้น้ำพี่น้อง ไก่ใต้น้ำพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆฝีมือหนุ่มสกลเองครับมื้อนี้ลงมือเองเลยพี่น้อง ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำอยู่จักน้อยพี่น้องเอ้ย มาครับแซ่บๆน้ำผมเด้อครับเด้อพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปพี่น้องอย่าลืมครับผม1ไลค์1แชร์1การติดตามของพี่น้อง มีความหมายครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมฝากพี่น้องไว้เด้อครับเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้หนุ่มสกลเด้อครับผม อ่ะ แซ่บๆคือเก่าครับผมขาดบ่ได้พี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับผม มาพี่น้อง ไก่ใต้น้ำเผ็ดๆผักแกล้มก็สิเป็นผักกาดพี่น้องกับบักทั่วมื้อนี้ครับผม ง่ายๆครับผม มา ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ใส่เบิ้งพี่น้องเลย หอมขนาดเลยพี่น้องหอมเครื่องเทศ เข้าท่าพี่น้อง มาพี่น้องเลย คักครับพี่น้องมาเด้อครับแซ่บๆน้ำกันครับผม แซ่บๆน้ำผมเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินกันมามาครับ กำลังได้ที่เลยพี่น้อง เป็นไก่บ้านพี่น้องซื้อไก่บ้านมาครับ แซ่บๆครับผม นัวขนาดพี่น้อง ซื้อไก่บ้านมาตัวหนึ่งพี่น้องแพงคักพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งกับ140 บาทพี่น้อง แพงขนาดเลยตัวน้อยๆยังพี่น้อง เจ้ากับบุญปัญหาครับ หนุ่มสกลจัดให้พี่ให้น้องคือเก่าครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆน้องผมครับ เดี๋ยวแนวแก้มก็จะได้การนะพี่น้อง แซ่บๆด้วยครับ เนี่ยพี่น้อง หอมเครื่องเทศผมตำเครื่องเทศตำตะไคร้ข่า ใบมะกรูด กระเทียมพี่น้องใส่กันโอ้ เครื่องเทศไหมพี่น้องตำเองเลยครับเครื่องเทศอะไรบ่ได้ซื้อเลยครับ บดเองเลยพี่น้อง นัวหักพี่น้องเลย มาเด้อครับแซ่บๆหนุ่มสกลครับผม หน่อย เปื่อยดีขนาดไก่ ยุบคำใหญ่ๆมั้งพี่น้องเบิ้ง มาเด้อครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ ม่วนใจรวดพี่น้องพักเลย อากาศเย็นพี่น้อง เวลากินเข้าไปมันสิ เดาลิ้นเฮาเงียบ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 อยู่พี่น้อง <laughs> เดาลิ้นมาท่านผมก็ได้โอ้ยเอาพี่น้องเนาะ เว้าไปเนาะพี่น้อง ครับแซ่บๆครับผม หอมพี่น้องหอมเครื่องเทศครับ เผ็ดอีกต่างหาก ใส่พริกแห้งพี่น้องเอ้ย บักหลายนึง เผ็ดๆครับ มันต้องเผ็ดๆแบบเผ็ดๆเนาะพี่น้องเนาะเมนูนี่มันต้องกินแซ่บ มันจะออกเผ็ดๆร้อนๆ เข้าท่าพี่น้อง แซ่บๆคือเก่าครับผม พี่น้องได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้ครับ มาเด้อผู้ใดบ่ทันแนวอยู่แนวกินกันเลยครับมากินกับหนุ่มสกลเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ว่างเว้นจากงานจากการมากกับเฮ็ด กับข้าวสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าครับ บ่ได้ไปไส พี่น้องบางคนเพิ่นก็ถามมาว่าหนุ่มสกลหยังคือไทยจะมองเก่า ที่เก่าแท้ว่า ก็คือแบบนี้พี่น้องครับ ก็คือว่า คือหนุ่มสกลนี่ อยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในกรุงเทพครับจักจะไปถ่ายทงไฮ่ทงนาอยู่ไสให้พี่น้องเบิ่งครับหนุ่มสกลก็อยากไปถ่ายคือกันครับ นั่งกินอยู่ทงไฮ่ทงนาเอาบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันหาบ่ได้พี่น้อง ก็เลยถ่าย แต่แบบนี้แหละเนาะพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะพี่น้องหนุ่มสกลก็อยากไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือกันครับ แต่ว่า มันบ่มีทุ่งนาครับพี่น้อง <laughs> มีแต่ตึกแถวนี้ครับพี่น้องครับ กะแบบนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่า หนุ่มสกลกลับบ้านมื้อใดครับมีโอกาสได้ กลับบ้านแล้วหนุ่มสกลสิถ่ายแบบบรรยากาศบ้านๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ แบบนี้ไปก่อนนะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะ แซ่บๆคือเก่าครับผมกินอยู่ใดก็แซ่บๆคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับหนุ่มสกลแล้วบ่มีปัญหาครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บคัก หนุ่มสกลก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มสกลเด้อครับกดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับผม ฝากพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะเบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับเป็นกำลังใจให้กันครับผมพี่น้องครับ หนึ่งกำลังใจหนึ่งความหมาย ครับผม หนุ่มสกล กะฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ พี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดหยังกะ คอมเมนต์ได้เลยครับพี่น้อง ผมหาวัตถุดิบมาเฮ็ดให้ได้ ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งอันไหนมันหาบ่ได้หนุ่มสกลกะ บ่สามารถเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้เนาะครับเนาะเพราะว่า มันอยู่กรุงเทพอาหารอีสานบ้านเฮากะ วัตถุดิบมันก็หายากเนาะพี่น้องเนาะกะ หนุ่มสกลก็พยายามหาอย่างที่มันเป็นแบบบ้านๆเฮาครับ มาให้พี่น้องเบิ่ง ครับผมพี่น้องครับ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บๆคือเก่าล่ะครับ แนวกินอาหารอีสานบ้านเฮาบ้านๆ เผ็ดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ดูเท่านี้พี่น้องเอ้ยนัวหลาย นัวเลิกพี่น้องนัวเลิก หอมปลาแดก สูตรหนุ่มสกลใส่ปลาแดกจักหน่อยครับให้มันหอม แซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ยสีสันไหมพี่น้อง บักพริกล้วนๆเลยครับบ่มีอิหยังเลย เผ็ดเป็นเผ็ดครับ นัวครับพี่น้อง เกือบเบิดพูดแล้วบ่ครับมื้อ อิ่มแล้วหนุ่มสกลกันอะไรบ้างเนี่ย กินไก่เกือบเบิดโตพี่น้องหนุ่มสกลกันเลยหิวข้าวครับ แซ่บพี่น้อง เมนูนี่ก็ได้แซ่บคือเก่า แซ่บพี่น้องเอ้ยกินหยังก็แซ่บเนาะอาหารอีสานบ้านเฮาครับ เอา ยิ้มครับพี่น้องครับบานเนี่ย หนุ่มสกลกับบ่มีหยังฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผมพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากหนุ่มสกลคนโก้ครับผมพี่น้องครับ การกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะครับเนาะผ่านสื่อนี้ไปบอกพี่บอกน้องเนาะครับเนาะ เอาหนุ่มสกลสิได้ล่ำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ละครับมื้อนี้ครับผม มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม